ลุกสู้ ไม่ขอทำตัวเป็นภาระใคร อ๊อฟพงษ์พัฒน์ ซุ่มรักษาตัวนับปีไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ห่างหายไปนานจนแฟนๆบ่นคิดถึงมากที่สุด ล่าสุดเผยภาพพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ขณะที่มีภรรยาคู่ใจคนสวย แดงธัญญาวชิรบรรจงดูแลอย่างดี เรียกว่าหวานกันสุดๆ ไม่มีวันจืดจาง แฟนๆดีใจตั้งใจรอชมผลงาน หลังจากพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ดารารุ่นใหญ่และผู้กำกับมากฝีมือ ที่ได้เข้ารับการรักษาตัวด้วยปัญหาสุขภาพนานนับปี จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัว และเข้ารับการทำกายภาพอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเขาและครอบครัวไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวดีของแฟนๆ ล่าสุดทางด้านแดงธัญญาได้ออกมาเผยภาพล่าสุดอ๊อฟพงษ์พัฒน์ โดยทั้งคู่ได้พากันไปดูพลุที่พัทยา ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าเจ้าตัวสดใสมาก โอ้ย เห็นภาพนี้แล้วสุดแสนจะดีใจและอยากให้พี่อ๊อฟกลับมากำกับงานละครอีกไวๆ เพราะก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาที่หลายคนต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตต่างๆ ที่ทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงัก กระทบกับชีวิตประจำวัน อาจทำให้หลายคนไร้ซึ่งพลังใจ เพื่อเป็นการเติมแรงกายแรงใจ แดงธัญญาภรรยาของอ๊อฟพงษ์พัฒน์ นักแสดงรุ่นใหญ่และผู้กำกับมือทอง ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของผู้ชายที่ชื่ออ๊อฟพงษ์พัฒน์ แม้ร่างกายจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่ความมุ่งมั่นในการทำงานนั้นเกินร้อยมากๆ จากคำบอกเล่าของเหล่านักแสดงในละครมนรักหนองผักกะแยง ที่ชื่นชมการทำงานของพี่อ๊อฟกันเป็นอย่างมาก เป็นตัวอย่างของความไม่ท้อ เป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจการต่อสู้กับการทำงาน ทั้งนี้อ๊อฟเล่าว่าเวลาที่อยู่ที่บ้านทุกวันนี้ก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด ทำอะไรได้ก็ทำ กวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน คือใช้ชีวิตประจำวันให้มันเหมือนเดิมที่สุด อาบน้ำเอง ทานข้าวเอง ไม่ทำตัวให้เป็นภาระ ทุกวันนี้ก็คิดแค่นั้น กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญที่สุด ทั้งจากคนรอบข้าง เพื่อนฝูง และก็กำลังใจของตัวเอง เราต้องยิ้มกับมัน เราต้องคิดถึงแต่ปัจจุบันคิดถึงคนรอบข้าง